คอนโดเมเกอ
เย้
ร์ สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำคลิปแบบ Tornado Maker นะครับ
ข้างหน้ากล่อง โอ้โห โอเค
มีฐาน มีวงจร มี มันมีตัวต่อมีน็อต
อืม
เฮ้ย น็อตอันนี้แปลกๆนะ มันมันปิ้นเอา
หรอ
ตรงนี้เราไม่มีไขควง ก็มีพวกโฟม จะได้พอหมุนจะได้เป็นอย่างนี้ เวิ
อื
ร์ก
ม
มีมอเตอร์ มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้ มี มีฝาแบตเตอรี่ เราเปิดเลยไหม
เปิดเลยก็ได้จ้า
เอาตรงนี้ เปิดเลยนะ
เอาทำไมปิดทำไมเออเปิดเลยครับ มาจะช่วยน้องควินรีวิวนะคะ นี
เดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังมีส่วนกับ
ออกมาเป็นสิ่งนี้
มีมันนุ่นด้วย
แล้วก็มีแมนนวลด้ว
คุยคุยนานคุยนานไม่ออก
ย
มีลูกคนนี้อ่ะเอ้าไม่มีลูก
ไม่มีรูป เอาแล้วแย่แล้วสิ แล้วจะทำยังไงเนี่ย
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แล้วมีขวดให้ป่าวะ
นะ
ขวดอะไม่เห็นมีขวดให้เลย
แกดิ
plastic bottle เลยคุณตายแล้ว ขวดน้ำไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาขวดน้ำเองนะคะ ขวดตัวนี้ไม่มีให้มา นี่ คืออะไร คืออะไรเขามี
ตลก
เขามีแต่ด้านล่างให้
ตลกมาตลก
ด้านล่างให้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราประกอบฐานกันแล้วกัน แล้วเราไปหาขวดน้ำมาทำนะคะ
มีพวกโฟมเมนเมดมีฐาน แล้วมีแผงวงจร แล้วก็มีมอเตอร์ ก็มีวา ที่ล็อกน้ำ ฝาแบตเตอรี่
เออแบตเตอรี่ใช้เบอร์อะไรอะคะ
เอิมโดดนะ เอ้ยฝา ต่อนะทุกคน ทุกคนแบตเตอรี่สอง เอ นะ
นี่ครับ สอง เอ ครับ
สอง เอ สอง เอ นี่ร้อย เอ นะ อะไร ที่สองเลย
อ่าเดี๋ยวนะ คุณลูกกำลังใส่ถ่านนะคะ
เสร็จแล้วครับ
<coughs> แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย
เร็ว
เขาไม่มีอะไรบอกเลย
รู้นะนี่นี่นี่
อุ้ยเล็กมากเพราะจริงๆแต่ตรงนี้เขาบอกเขาจะมีคู่มืออย่างนี้แต่เขาไม่มีให้นะ ไปแล้วไปแล้วไปเอาอะไรมาไม่รู้วิ่งไปแล้วทำยังไงได้ มีคนรู้แล้วต้องเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่งแน่เลยเดี๋ยวลอง นี่ควีนในกล่องมีนี่นี่ทุกคนยังแกะออกมาไม่หมด เจอแล้วกล่องมีอีกลูกอ่านี่ไงนี่ไงดาดา แล้วก็
แว่นขยาย
ตึงดึง
เอ้ย มาอัน
อ่านอ่านโอ้ยเหมือนคุณปู่เลยอะ นะทำเด็กๆทำเองคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่ามันมีการต่อ วงจรอย่างนี้
ใช้
อะไรอ่ะ
ผูกเลยผูกเลย
ผูกอะไร
ผูกวงจรเลย
ผูกวงจรชิ้นนี้นะอ่าอันที่สองนะอันที่สองคืออันนี้นะ
ระวังเจ็บนะตรงนี้ เออคุณเทแล้วยังไม่มีอะไรขึ้นมานะ
อันที่ห้า
อีกแป๊บหนึ่งจะมีอะไรขึ้นมาเลยนะ
โอ้ย ชิ้นแรกนะเอาสองนี้มามาต่อเข้าหากัน
ไหนครับ
นี่
โอเคครับเฮ้ยอย่าทุบอย่าทุบเดี๋ยวพัง
อืมป๊าป๊าหม่ำป๊าป๊ากับลูก ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าครับทำไงต่อครับป๊าเห็นไหมนี่เขาให้เอามอเตอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ซึ่ง ซึ่งต้องหาวิธีใส่ลงไปให้มันลงอ่ะเอออันนี้ตัวที่สี่อันนี้คือตัวนี้เอาเอาสามชิ้นนี้มาประกอบกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาจับตรงนี้นะ
ทำไม
ตรงนี้มีจาระบี
จริงป่ะโดนแล้วใช่ไหม
ไปล้างมือก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวก็ได้มาม่าใส่ไม่เป็นมันจะใส่ยังไงมาม่าว่าลองป๊าป๊าดีกว่าไหมลองไหมไม่ลองแกนปลา นี่ป๊าป๊า ลูก
อ๋อ
ลองแกนปลาไหม
ไปเป็น
ขอให้ใส่อย่างเงี้ยแต่มาไม่รู้แต่อ๋อรู้แล้วสอดสายสอดสายไฟสองขั้ว อ๋อนี่ไงเอาเอาเอาสายเอาสายแยงแยงออกนี่นี่นี่ตรงนี้มันมีรูทุกคนตรงนี้มันมีรูนะนี่ข้างในเห็นไหม แล้วค่อยเอาสายเนี่ยมันมีสายสีเส้นสีสายไฟสีอะไรบ้างครับ
มาจริงๆพอมันทำงานจะหมุนแล้วแล้วมันจะขัดเคลื่อนกับตรงพวกนี้แล้วเลยเขาต้องใส่จระบี
ใช่ อ๋อโอเคฝืด
เลยเลยเขาต้องใส่กล่องอย่าง
อ๋ออ๋อมันลื่น เอาเส้นสีดำกับสีแดงแยกกันนะแล้วก็สอดเข้าไปเนี่ยสองช่องนี้
ไม่ไม่งั้นมันจะ spark นะ
เออเออ อุ้ยมันแล้วมันแล้วมันแล้วมัน
ไม่เป็นไร มามามาไปล้างมือก่อนได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ล้างมือทีเดียว
แย่แล้ว
โอ้ดู มันจะรอดไหมอะ จุดจุดเย้ออกมาเส้นหนึ่งแล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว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 สีดำสีดำด้วยต้องใส่สีดำลงไปด้วย
เอาเอางั้นจะ
ไม่ก็จับจับไม่จะจับนี่นี่นี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วด้านล่างอ่ะอีกเส้นหนึ่ง
มาขึ้นจับรอนจะเราไปคุณรูดดีเลย
รูดดีเดี๋ยวล้างมือกันด้วยนะ
โอ้คือ
นี่อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งฝั่งนั้น เออมาลุ้นกันนะคะ อันนี้ตาดีนะให้เด็กทำได้เพราะว่ารูมันเล็ก <laughs> ให้น้องๆทำ
ต้องใส่
อ่ะน้องๆใส่ลงมาลูก
รู้อยู่นี่นะ
ดูดูดู
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ได้ไหมอ่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ก็ได้นะ
ดีเลย ดีเลยดีเลย
อ่ะ อันนี้นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้สองเส้น สีดำกับสีแดง ปุ๊บ ใส่เข้าไปกับตรงนี้ เข้าไปกับตรงนี้เห็นไหมมันเขี้ยวมันตรงพอดีเลยเห็นไหม ชุบ งานนี้ต้องใช้น็อตไขแล้ว ทีนี้ก็คือจะต้องใช้ไขควงมาช่วยแล้วก็มีน็อตที่เขาให้มา
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวแต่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 
แต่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  แต่ ไอเยอะมาก เอาไขควงไขนะอ่ะประกอบเข้าไปครับ
ซื้อ
ญี่ปุ่น
ซื้อจากญี่ปุ่นดีเลยนะ
จริงป่ะ
ดี
อ่ะโอเคประกอบเข้าไป แล้วน็อตอยู่ไหนเนี่ย เขาให้น็อตมาหรือเปล่า โอเคนี่นะคะน็อตที่เขาให้มา
อย่า อย่าอย่าฉีกนะตรงนี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันหก
อ่า เรื่องไขเรื่องเรื่องไขน็อตไม่ต้องเป็นห่วงนะคะน้องควินไขมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยใช่ไหมไขตั้งแต่ตอนเด็กๆจริงๆ
แต่ตอนเด็กๆจะเอาแบบเทรนนิ่งแบบง่ายๆเช่นแบบไขควงใหญ่ๆอ่ะแล้วตอนนี้เก่งมากแล้วเลยคุณต้องใช้ไขควงแบบ แบบเล็กๆนะ
อืมเก่งมากเลยเหรอ
เล็กเล็กๆสบาย
อืมตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
สี่ขวบครึ่ง
สี่ขวบครึ่งโอ้โตยังอ่ะโตเป็นผู้ใหญ่ยังครับ โตเป็นผู้ใหญ่ยัง
แอมไปแอมไปแอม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 
ไปแอมไปแอมอยู่เลยนะทุกคน
แอมสองเมตรพอดี
นี่นี่เราจะไม่เทลงไปในเลนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เลนเป็นรอยลูกนะ
คุณรู้ละ ขอกล่องหน่อย
ไม่มีมันเป็นรูอย่างนี้ ใส่ยังไงเอา
อันนี้ของเล่นนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ดีกว่า
อ่าเด็กๆถ้าเด็กๆคนไหนจะใช้ไขควงโปรดระวังด้วยนะคะคือไขควงเราวิ่งไปวิ่งมาได้ไหมวิ่งวิ่งวิ่งหาของได้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะ นี่ โอเคมาเก็บงานนิดนึงให้มันแน่นนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่แน่นแล้วเดี๋ยวมันจะ หลุด
เดี๋ยวน้ำท่วมเหรอ
แต่มันกระจุยกระจาย
จะได้เป็นแบบ
โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ตึ๊ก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 ไม่หลุดเลยแน่นเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปนะคะเป็นการต่อวงจรไฟฟ้านะ
สบาย
มีสายสีอะไรครับ
เอ่อเราต้องทำให้ถูกขั้ว
เดี๋ยวนะมากำลังงง
ว่า อันเขียนว่า black
อือ
D
B
B L A C K
K โอเค สีเดียวกันไว้ข้างเดียวกันนะเอามาใส่ลงไปในรูนี้นะสอดเข้าไปเลยนะแล้วก็เอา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 น็อตที่เป็นพลาสติกอะยัดเข้าไปในช่องนี้มาม่าจะช่วยเอาใส่เข้าไปในช่องนี้นะแล้วน้องควีนเอาเจ้าน็อตอะยัดเข้าไป
เอ้า
คือมันก็นิดนึงเนาะเดี๋ยว
มันฉีดยาเหรอ
อย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาน่าจะใช่นะ
น็อตมาแบบบีบด้วยกันเหรอ
เออแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป
น่ากลัว
อ่ะไม่ชัวร์มันจะใช่หรือเปล่าวะ
ทำให้ใกล้ๆกันนะ แล้วคุณจะเสียปึ้ง เอาเหมือนอย่างเงี้ยเช่นแบบ ปึ๊บเราอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็กดตืดนี่ เสร็จแล้ว
จะได้ไหมเนี่ย ยัดลง อย่า น่าจะน่าจะได้นะ หรือเปล่าคิดว่าได้แหละ คิดว่าได้นี่นี่นี่
งานไม่ดีเลยหมอมา
ไม่รู้นะสุดท้ายเราต้องมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้ฝีมือหมามากับน้องพินสองคน อ่ะเดี๋ยวนะใส่อย่างนี้ใช่ไหม คุณยัดลงไปเลย
หมอมาใส่รูใหญ่หน่อย
เฮ้ยน่าได้ยินเสียงป่ะโหทำงานได้เหอะอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะใส่เข้าไป เฮ้ยมัน spark ควินยัดเข้าไปยัดยัดน็อตเข้าไป
มันมันก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อปิดก่อนปิดก่อน โอเค อุ้ยน้องควินหาที่ปิดสวิตช์
เฮ้ยจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้นี่
น็อต น้องควินบอกมาม่าอีกแล้วว่าน้องควินช่วยชีวิตมัมมี
อู้ นู่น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 
่ เฮ้ยถูกใช่ไหม
ถูก เห็นเปล่า
เออ
เดี๋ยวจะใส่ครึ่งครึ่งตื่นตื่น ตื่น
อ่ะเดี๋ยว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  โอ้ทุลักทุเลมาก อ่ะ
มาม่าอยาก
อ่ะยัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวมากดต่อเพราะว่าน้องควินแรงยังไม่เยอะลูก ไหนเปิดดีได้ปะเปิดให้หน่อยอ้าได้ยินเสียงว่าเฮ้ยสำเร็จแล้วไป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 กันไปกันไปไปเร็วเร็วไปกันไปไปเมื่อกี้ใส่ถ่านอะไรอะไร
เราจะไม่ เราจะไม่ทำให้ผิดโอเคนะเห็นเห็น on off เปล่า
อือฮึ
อันอันอันนี้มันเขียนว่าอะไรว่าอันนี้มันเขียนว่าอะไร
off
โอเค
แล้วเราก็ประกบสองอันเข้าหากันนะแล้วตรงตรงแล้วก็มันเอาตรงสวิตช์อะตรงสวิตช์ของมัน on off อะไว้อยู่ตรงรูของมัน ไอ้แน่ โอเค เฮ้ยทำไมพวกเราสองคนเก่งจังเลย เห็นไหม
ได้ไหมนะ
เอาให้ตรงนี้นะสวิตช์ on off นะมันมีเขียนบอกอยู่แล้ว on off ให้มันตรงตรงนี้แล้วก็เอ่อ
คุณจะมาหยิบตรงนี้เลย
ไขน็อตตึกตึกตึกให้ครบหมดเลย
เกียร์สาม
อืม สามอัน จริงๆต้องมีน็อตตรงของ
อ๋อ
ของรางถ่านด้วย
อีกหนึ่ง
อือฮึอ่ะหนูไขเลยไขให้ครบเลย แต่เราจะหาขวดยังไงให้เข้ากับฝาตัวนี้กำลังงงอยู่แต่ขอเวลาไปหาขวดก่อนนะคะ
คุณรู้แล้ว ตอนที่หมาม่าหายไปอ่ะ เราจะทำอะไรดี
พอดีไหมเดี๋ยวหมุนดู หมุน ฮีได้
เท่
perfect มาก
มันจะ
โอ้ยไวไวไว เดี๋ยวนะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะ
คือน่าจะคิดว่าเอาขวดอะไรเอาขวดอะไรก็ได้นะ
มาม่าเอานี้ไม่เอานี้เสียบได้เลย
คือขวดน้ำ ใช่อ่ะเสียบเลย โอเค
ดูนะ
อ่ะโชว์โชว์ทุกคนเมื่อกี้เอาตัวนี้เสียบเห็นไหมหมุนหมุนไหม
ก็ โอ้ยอย่าจับนะเจ็บมากนะ
หมุน
อันนี้มอเตอร์เหมือนทามิยาเลยนะ แรงกว่าทามิยา แรงกว่าทามิยา
ปิดฝาไอ้นี่ก่อนลูกแบตแบตเตอรี่ขอขอแบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวมันหลุดออกมาแบตเตอรี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทุกคน ขอโทษนะทุกคน
อืม อ่ะเอามาใส่ก่อน
มาม่าขึ้นขายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหวาน ของไม่ค่อยดี
อืมโทษของไม่ดี เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่น้ำให้ก่อนนะคะทุกคนอยู่กับน้องควินไปก่อนนะน้ำ
น้ำร้อนหรือน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องเคนะคุณทุกคน เขาเขาหมามากำลังใส่น้ำอยู่ คุณจะมาไข่มัดกับมามา เทน้ำในแก้วควีนด้วยนะเทน้ำเย็นในแก้วควีนด้วยนะ She knew love that haven't got a clue. She knew but this can be true. They said nothing left มาแรงจนลมเย็นเลย
จริงเปล่า
อันนี้ fresh car. I I have one thing to show you.
Oh, what you wanna show to everyone?
ถึงขั้นตอนไหนแล้วเดี๋ยวนะทุกคนมีเช็คนะ
เฮ้ยอย่าเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกอ่ะเทโฟมลงไปนะเอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วยกันดีกว่า
คุณเลย
คนนึงเกลี่ยเกลี่ยไหมคนนึงเกลี่ย
มา มา มามามาจับอันนี้ไว้ก่อนนะรอรอควีนกลับมานะแล้วมามาถามเพื่อนๆว่าควีนเอาเอาอะไรมา
เพื่อนๆน้องควีนฝากหมาม้าถามมานะคะว่า ให้ทายว่าน้องควีนจะไปหยิบอะไรมาช่วยเจ้าสิ่งนี้ให้ลงไปในขวดนี้ง่ายๆนะคะ
แต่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 ฉันเป็นราชานี
เรามาดูกัน
ฮัลโหลเทแด
โอ้โห
อืม ไม่สวย
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยพับแล้วใช่ป๊อปคอร์นเหรอ
เออ ไม่ใช่ป๊อปคอร์นไม่ใช่ป๊อปคอร์นคนละเรื่องโทษคนละเรื่องโอ้โหกระจุยกระจายเต็มห้อง
It's really good.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องควีนโชว์ทุกคนดีกว่านี่นี่โอเคแล้วเดี๋ยวน้องให้น้องควีนหมุนฝา อย่าอ่ะเดี๋ยวมาช่วยหมุนฝาก่อนแล้วกัน ฟึบใส่เข้าไปนะทุกคน
ฮะ
แล้วหมุนหมุน
หมามา ตอนแรกคุณคิดว่าหมาหมามาไม่รู้ว่าเอาเข้าไงไม่คิดว่าอย่างนี้
เอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาเอาขวดคว่ำอย่างนี้แล้วหมุนได้ไหม
ไม่ได้
เออ
ทุกคนมาดูดีๆนะ
โอ้ยมาแล้ว
นี่ มาตีดูนะ
นี่เลยนะ ได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้จะได้หรอ ไม่น้ำมันไม่โดนน้ำตัว ตัวหมุนไม่โดน มาแล้ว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 
นี่ คอนโดไม่เกิ
เย้
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากทำเหมือนควีนน่ะไปหาซื้อได้เลยนะ บ๊ายบาย